รถถัง T2300 เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยมีจุดเด่นที่การออกแบบที่แข็งแกร่ง ทนทานและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจในสนามรบที่ซับซ้อน T2300 ได้รับการออกแบบโดยทีมวิศวกรชั้นนำจากหลายประเทศร่วมกันพัฒนาโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่ทุรกันดาร พื้นที่ป่าเขาหรือพื้นที่เมืองที่ซับซ้อนระบบอาวุธของ T2300 ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทรงพลังที่สุดในโลกด้วยปืนใหญ่ขนาด 140 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำในระยะไกล ไม่เพียงแต่ปืนใหญ่เท่านั้น T2300 ยังติดตั้งระบบป้องกันตัวอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถีจากศัตรูได้อย่างแม่นยำภายในเวลาเสี้ยววินาที โครงสร้างของ T2300 ทำจากวัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งสูง มีความสามารถในการดูดซับแรงระเบิดและลดแรงกระแทกภายในห้องโดยสาร ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายในรถถัง ระบบการขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดที่ให้กำลังแรงสูงและประหยัดน้ำมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และยังสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วยระบบขับเคลื่อนสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเหมาะกับภารกิจในพื้นที่ที่มีแม่น้ำลำคลองจำนวนมากเช่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในห้องโดยสารของ T2300 ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยสำหรับลูกเรือ พร้อมด้วยระบบควบคุมที่ทันสมัยซึ่งเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางผ่านระบบสื่อสารไร้สายความเร็วสูง ลูกเรือสามารถเข้าถึงข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนดาวเทียมและหน่วยรบอื่นๆแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวางแผนยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทางที่เชื่อมโยงกับ AI อัจฉริยะสามารถจำแนกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าแบบอัตโนมัติ T2300 ยังมีระบบป้องกัน EMP ที่ช่วยให้สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่มีการโจมตีด้วยอาวุธแม่เหล็กไฟฟ้า ในด้านการรบ T2300 สามารถบรรทุกกระสุนได้มากกว่า 50 นัดพร้อมด้วยระบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาลูกเรือ ระบบควบคุมปืนใหญ่มาพร้อมกล้องอินฟราเรดและกล้องภาพความร้อนซึ่งช่วยให้สามารถรบในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้น T2300 ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับยานรบไร้คนขับและหุ่นยนต์ทหารได้อีกด้วย ซึ่งเป็นการยกระดับความสามารถในสงครามยุคใหม่ที่ใช้ระบบอัตโนมัติและ AI เข้ามาเป็นกำลังหลัก T2300 ยังมีระบบซ่อมบำรุงอัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องยนต์ โครงสร้างและระบบอาวุธโดยอัตโนมัติพร้อมแจ้งเตือนหากพบความผิดปกติ ซึ่งช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมในการรบให้กับหน่วยทหาร ความสามารถในการพรางตัวด้วยเทคโนโลยีล่อง